ทำรองเท้าคนพิการไม่เหมือนทำรองเท้าคนปกติ เพราะคนพิการในเท้าไม่เท่ากัน ไม่มีรองเท้าประเภทนี้ใส่ไปประกอบอาชีพแต่ละวันไปไม่ได้ ผมสามารถกันใส่ครับผมพิการขาขาดข้างซ้ายเหนือเข่า ผมทำงานเลิศศิลป์โรงพยาบาลเลิศศิลป์ตั้งแต่ปี 2525 เป็นลูกจ้างประจำ ปัจจุบันเกษียณทุกวันนี้ก็รับทำรองเท้าคนพิการ ผมมาเรียนอยู่ศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการสมัยเป็นกรมประชาสงเคราะห์อยู่ แล้วก็โรงพยาบาลเลิศศิลป์มีแผนกกายอุปกรณ์ ทำเกี่ยวกับเรื่องช่วยคนพิการ ผมก็ทำด้านนี้มาตลอด การทำรองเท้าคนพิการเนี่ยทำยาก ไม่เหมือนทำรองเท้าคนปกติ เพราะคนพิการในเท้าไม่เท่ากัน ต้องมา ข้อหุ่นแต่งหุ่นให้เข้ากับรูปเท้าเขาพอได้แล้วก็มาออกแบบรองเท้าไปวาดหนังค่อนข้างจะยาก คนพิการถ้าไม่มีรองเท้าประเภทนี้ใส่ไปประกอบอาชีพแต่ละวันไปไม่ได้ ไม่มีรองเท้าไม่มีเบสตัวนี้คนที่เป็นโปลิโอเขาไม่สามารถที่จะเดินได้ ต้องมีเบสมีรองเท้าใส่ เรารู้ปัญหาของคนพิการทำไปแล้วเราต้องมั่นใจด้วยว่าเขาต้องใส่ได้ เราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา ผมบอกเลยผมทำถ้า ใส่ไม่ได้ไม่ต้องเอาไป เดินให้พอใจให้ถูกใจก่อน เดินยิ้มได้ผมก็สบายใจ รองเท้าคนพิการคู่ประมาณ 3,000 บาท ใช้เวลาประมาณ 3 วันต่อคู่ แต่ผมได้ถึง 60,000 ผมกู้ จากพัฒนาสังคมมา รู้สึก 7-8 ครั้งแล้ว ก็เอามาทำด้านนี้โดยเฉพาะซื้ออุปกรณ์ซื้อหนังเอ่ยอะไรเอ่ยมาทำลงทุน ผมอยากเชิญชวนเพื่อนคนพิการทุกคน ให้มากู้เงินกองทุนมาลงทุนทำอะไรก็ได้ทำให้จริงจังไปศึกษาน้องๆเจ้าหน้าที่ทุกคนที่พัฒนาสังคม บางคนไม่กล้ามากู้ ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอื่นอะไรก็เข้าไปติดต่อได้ที่พัฒนาสังคม คนพิการทุกคนอย่าไปท้อ สู้จริงจังกับงานที่เราทำ ทำอะไรก็ได้ ให้มันสำเร็จออกมา กู้เงินไปทำให้สำเร็จ กู้มาแล้วได้เงินมา ต้องส่งคืนให้เขา นั่นคือเป็นหน้าที่ของเรา เพื่อนคนพิการทุกคนเชิญชวนครับผม ถ้า สงสัยอะไรโทรมาถามผมได้ อยู่ที่ไหนให้โทรมาติดต่อผม 089 741 7665